Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เร็วเร็ว Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ขอเชิญแขกที่ผู้มีเกียรติไว้อะไรหนึ่งนาที
ว่าปิดแค้นก็ซับผู้ใดเป่าแค้นโอ้
ขอให้เจริญร่ำรวยมีตั้งแต่ความสุข อันตรายไปทุกข์จะมาใกล้มากายเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญเองอาหารปัง
พออาทิตย์พออาทิตย์ไว้พรหน่อย
ไล่ไล่มาจาก
ผู้เฒ่าผู้แถวผู้โม
อ่ะ
ไล่มาจากพวกเขา
เอาอย่ามาต่อเลยนะมันจะตีกันเพราะอะไร
เถ่า
เที่ยงโดนใหญ่อยู่ดอก อวยพรเหมือนบ้องกันยังไง
ที่เด็กอะไรเที่ยวลงคอกัน
จะอ่อนเทียนดิ
สอนเที่ยงนี่นะเอาของได้หรอ
หาผู้สูมาอวยเนาะ
แม่ปี
อวยซิต้าน้องแม่
ก่อน
ปีผู้ยิ่งผู้เฒ่าผู้โถกระมู
ไม่รู้
เอา
โอ้ยบักผู้เฒ่าเอ้ย
งานลูกหลานเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นที่รักของแฟนคลับไก่หาแม่อีเวอร์ไล่ลงพ่อมันมันปังปังร่ำร่ำรวยรวย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นี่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 
มานั่งมานั่งความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างมีคนหามากมากยิ่งยิ่งขึ้นไปดังแล้วก็ให้ดังขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยค่ะ
แม่แก้มแม่แก้ม
ค่ะไหลๆให้ปังๆสุขภาพร่างกาย
เอามาอวยพ่อหนูแต่ว่า
เออ เออ ปังปังๆไปนะจ้า
พี่สู้พี่สู้มาดิ
แม่สู
ขอให้มีความสุขความเจริญ
เอาขึ้นมาเข่าเพื่อนผี
ร่างกายแข็งแรงมีความ
มันไม่ใช่เพื่อนไม่
แม่
ปังปังมีสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ
สา
พี่วัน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 
ครับเตงอันนี้ชุดไทยดอกรักและความรักที่มอบให้กับอยากให้แต่แนวดีๆเขามาหาน้อง
มีดอกรัก
แล้วก็ให้อดทนเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอีกปีกับให้มีวุฒิภาวะเป็นผู้นำอย่าจะเป็นผู้ตามแล้วอย่าคอยตามผู้อื่น เชื่อมั่นมั่นใจรักในตัวเอง มันมีมันมันดีแล้วแล้วก็เชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่แล้วหนูก็จะได้ดีมีเสือ
โอ้ยบักไหน
เอาซื่อๆก็คนชิงลูกอุ้ยขนลุก
เป่าเทียนให้หมดนะครับ
ไม่สาคนรักคนรักหน่อย
เป่าให้หมดทุกเทียนเลยนะครับ
เอามาเอามา
ยังไม่ร้อย
ไม่อยากอวยพรขอเย็นในผัวจ้า
Happy birthday to you
ทัดทาราดา
โอเค
เจ้าของวันเกิดเราแล้วเอาจุดใหม่ให้อันนี้สามองค์
เอาเทียนมาท่านเนี่ยเบิร์ดเลย
โอ้ยเอาไปทอดมัดมันนี่
มันหวานนะสุด
อันนี้สามโอมเทียน อันนี้สามโอมเทียนนะครับขอสามบาท
โอ้ย อมเพี้ยนเหรอ
ไว้ทุกคนนิ่งๆลำดับไปด้วยคือกันค่ะ ปังปังปีนี้วงหนึ่งเฮ้านะคะ
เอาไปเช็คมา
ไป
อันนี้สามองค์นะ
ไป
ไอ้ลำ
เอาไปเช็คมา อมเลยอมเลย
อย่างโน้น
แทบช็อกอันนี้สาวอมเทียน
เอ็งได้เอ็งได้
แทบช็อกอันนี้สาวอมเทียน
โอ้ยผมใจนะใจ พอไม่ใส่กินก็พอไม่เฮียน เอามาให้ปอมจืดๆพอไม่เฮียนพอไม่เฮียน
เอาหมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิโอ้ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
สองคนอีกสองนาทีเข้า
โอ้
เราเหลือเวลาอยู่ที่ไม่ได้
ยากอะไรนะตุ้มทุ่มหมู
เอาไปไลฟ์ช่องเด้
ได้สอง อันนี้ ปากกับกล่องนี่
เอาฝากเอาฝาก
อันนี้ไรสด
จะเป็นหลายเคียง
ผู้ใดเนี่ย
อันนี้ของหนู อันนี้ถ่ายคลิป อันนี้ไรสด
หอดไล่สด สุรามครับพี่สุรามครับ
ตาปรากฏ
เอามันคือคนขายลอตเตอรี่เนี่ย นี่คนขายลอตเตอรี่
เอาขัน
อันนี้อะไรก่อนอันนี้อะไร
อันนี้ถ่ายคลิป อันนี้ไลฟ์สด
อ๋อนี่ต้องสด ป้าคือมีคนเบื้องหลายเห็นพี่น้อง เขาเป็นคนขายลอตเตอรี่ตามบอก คือคนขายลอตเตอรี่
ขายลอตเตอรี่บอกขอรางวัลที่หนึ่งจากสองสามใบในจ้ะ
หาเก้าวันนี้มาเนี่ย
ที่เปาเขาบอกแล้วนะห้าเก้า
โอ้ยอย่ามาหาบอกมั่วซั่วอีหลีบ่ถือหรอก
ช่องเอมิกาหลายเครื่องแต่ว่าคนยังหลายใจด้วยจ้ะ สวัสดีครับสวัสดีช่องน้องเอมี่นะครับ
ฝากช่องเลย
พวกเราฝากช่องกันนะครับผมช่องโบ๊ทวรรณภูมิและเพื่อน Official นะครับผมฝากพ่อว่าแม่นะครับผมทางช่องน้องเอมี่นะครับผมกดติดตามนั่นแน่ครับตอนนี้ก็มีอยู่สามสามคนนะครับ กับทางช่องโบ๊ทวรรณภูมิลาเพื่อน Official นะครับ
เดี๋ยวมาก็ปังปังไปเรื่อยๆ
ครับผมแล้วตอนนี้ก็กำลังเริ่มทยอยแม่กำลังเริ่มทยอยคน
แม่แม่ว่าจะมีคำลงถ่ายแล้วเพื่อน Official เขาจะติดตามไว้ทุกคน
ครับ
พระจ๋าพระจ๋า พระจ๋าพระจ๋า
เริ่มไม่นี่
พี่บอก โอเค มานะมานูน
ลามาบัดนี้
ลามาบัดนี้แก้วก็
ลามาบัดนี้
อันเสาอันช่วงเจ้าที่ไทยผู้ไทยเพื่อนนั่นแหละถึงแล้วไทยแล้วหัวเป็นจะของเป็น ไปโคราชเลย
ลามาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ พี่แม่หอมได้กินซื้อเหมือนนะแม่เนาะ
เขาซื้อฝากของขอโทษ
แต่แม่กินนะแม่
อันนี้เขาซื้อฝาก
เดี๋ยวบางมีกระจกแต่ว่าประเด็นมาล่ำใส่กระจกเลยเถอะ
เออเป็นไปเลยบัดนี้ เออเนี่ยน้ำคนเบิ้งสิล่ะเลิกไปบัดนี้
นี่ก็คือบรรยากาศตอนซ้อมนะคะผู้ใดที่อยู่ในไลฟ์สดก็จะได้เห็นแบบ เรื่องแต่ว่าอยู่ในคลิปอาจจะเห็นแค่ประมาณแปดนาที
ยูพี่ยูพี่
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่วนลำเลืองผู้ใดอยากเบิ่งนะคะ ผู้ใดอยากเบิ่งความเข้มข้นค่ะ ไปเบิ่งที่หน้าเวทีสาวน้อยแบบบันแพงได้นะคะ ปีนี้ลำเลืองแก้วหนามาค่ะ บ๊ายบายนะคะพี่น้อง